ฮัลโหล สวัสดีครับผมพบกับผมไอ้ขวดอีกเช่นเคยนะฮะ <coughs> ก็วันนี้ เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าผมจะมาทำอะไรนะผม ก็ยังไม่รู้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือรถผมมันอืดครับทุกคน ผมก็ยังจะ อยากจะแต่งรถมันอยู่นะแต่ผมอะไปหาช่างมาแล้วเว้ย คราวที่แล้วอะผมบอกทุกคนว่ามันต้องมีช่างสองคนใช่ไหมถึงจะแต่งรถได้ แล้วผมก็ไปอีกรอบหนึ่งเว้ย คือช่างเขาบอกว่ามันแต่งให้ไม่ได้ เราต้องมาดูที่เลเบลครับทุกคน ก็เดี๋ยวผม ตอนนี้ผมก็ถึงเลเบลครับ ถึงเลเบลแล้วนะทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเลเบลเนี่ยมันมีของแต่งรถอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เก็บรถไปเลยดีกว่าเนาะขี้เกียจจอด ก็เก็บรถไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยววิ่งไปครับมันอยู่แค่ตรงนี้ใกล้ๆ อ่าเลเบลเขานี่รู้สึกว่าจะแคบ แต่ก็สวยนะครับเออเอาแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ปึ๊บ นี่ นี่เห็นไหมครับของแต่งรถครับผม โคตรเจ๋งผมว่าประเทศไหนก็ไม่มีครับผม <laughs> คือแต่งรถนี่ก็คือต้องไปให้ช่างแต่งหรือไม่ก็แต่งเองใช่ไหม แต่ประเทศนี้เนี่ยคือเราต้องมาคับของแต่งเว้ยทุกคนเนี่ยดูดิ ก็จะเป็นเวลหนึ่งเวลสองเวลสามถึงเวล max เลยนะครับเป็นเวลสี่นั่นแหละ ก็วันนี้ผมจะมาทำ อืม เทอร์โบไหมมัน มันมันมีแค่อันเดียวอะเนาะ กับเกียร์เดี๋ยวเราจะแต่งจริงๆเราก็ต้องแต่งหมดเลยแหละครับ เราต้องแต่งหมดแต่ก่อนนะเราไม่แต่งนะเพราะว่ามันเป็นรถอันแรก แต่พูดถึงเนี่ย มันก็ใช้ ของหนักเอาการอยู่นะ ใช้ทองแดงใช้ steel bar เนี่ยพูดถึงก็ไม่หนักหรอกครับแต่วันนี้เราจะมาทำ เทอร์โบก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อย มาแต่งให้หมดเดี๋ยวผมจะแต่งให้ครบเลยนะครับ แต่ผมว่ามันเสียเวลาอ่ะทุกคนเรา เราแต่ง แค่นี้นิดหน่อยดีไหมให้มันแบบว่า พอวิ่งได้อะอันนี้มีสายทองแดงด้วยแสดงเนี่ย แสดงว่าอันเนี้ยเราต้องไปตัดสายไฟไว้ทุกคน เนี่ยเราต้องไปทำงานผิดกฎหมายนะครับใช้แค่อันเดียวนะ อันนี้ใช้อะไร ผิดกฎหมายมีแค่อันนี้อันเดียวนะครับเทอร์โบมีไหมไม่มีครับเดี๋ยว วันนี้เราเอาเทอร์โบไปให้ช่างแต่งก่อนแล้วกันเนาะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจำก่อน มีทอง steel bar เศษเหล็กแล้วก็ทองแดงนะครับหลักๆก็คือลงเหมืองนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันเลยนะครับไปหาของแต่งนะครับโอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวขอ จำอีกรอบนึงครับผม จำไม่ได้อ่ะทุกคน โอ้ ใช้เยอะอยู่นะเอาการเลยล่ะ ทองแดงหกสิบเศษเหล็กเจ็ดสิบ steel bar สามสิบยี่สิบโอเค ทองแดงเยอะนะ โว้ดูดีมีรถด้วยโคตรจ้าบเลย <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเหมืองยาวๆนะครับเราจะใส่ เทอร์โบให้ได้นะครับวันนี้ เทอร์โบกับเกียร์ใช่ไหมเครื่องนี่ เราจะแต่งดีป่าวะ เครื่องนี้มันก็ทำให้แรงอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไป เอาเทอร์โบก่อนแล้วกันเนาะ เออทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้นะรถผมแม่งเปิดประทุนได้ด้วยเว้ย ดู อ่าโคตรโก้เป็นไงล่ะ อย่างโก้อะครับ มินิคูเปอร์นะเฮ้ย <laughs> รถเริ่มต้นว่ะทุกคน ตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เรามีตังค์อยู่สามหมื่นสามนะทุกคนผมก็ไปทำงานมาแหละ อืมตอนนี้ก็คือรวยเลยแหละสามหมื่นสาม ก็เดี๋ยวเราไป ลงเหมืองก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปหาของแต่งนะครับผม ก็น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยแหละครับเพราะว่าแต่ละอย่างนี้มันใช้เยอะนะ อะไรเนี่ย เกิดเหตุชนกันครับทุกคน ต้องเคลียร์แล้วต้องเคลียร์ ก็เดี๋ยวเรา จะไปขุดเหมืองนะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคน ที่ล้างหิน ประเทศนี้แปลกนะ ขุดเหมืองแล้วขุดเหมืองกับล้างหินนะมันไกลมากเลยนะคือมันต้องใช้เวลาขับรถไปนู่นอย่างไกลอ่ะไกลมากๆอ่ะ ไม่รู้ว่าผมจะทำคุ้มหรือเปล่าว่าเอารถคันเล็กมาเนี่ย โว้ มันเหินอย่างนั้นเลยเหรอวะ โอเคมีคนมาทำเยอะนะ มีมีแต่คนเอารถไอ้ รถทำงานมาทำอ่ะทุกคน รถเก้าสิบโลนะครับ ผมว่าจะซื้อแค่เก้าสิบโลนี่แหละผมว่าผมจะไม่ซื้อแหละร้อยยี่สิบโล แม่งแพงเกินไปว่ะ โอเคเดี๋ยวเราขุดเหมืองก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเจอกันตอนที่ผมขุดเสร็จแล้วกันนะว่า มันจะยังไง มาเจอกันนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะไปล้างหินนะครับผมแต่ปกติอ่ะ ประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะล้างตรงนี้กันใช่ไหมใกล้ๆนี่แต่ประเทศนี้แม่งแปลกคือเราต้องขี่รถไปอีกที่หนึ่งครับเพื่อที่เราจะไปล้างหินนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรมั่งไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่ามันจะไวหรือเปล่า ทำไมผมเป็นคนพูดเร็วแบบนี้เนี่ย ผมต้อง พยายามพูดช้าๆแล้วว่ะทุกคนผมจะได้พูดรู้เรื่องนะ ก็เดี๋ยวเราขี่รถ ไปอีกหน่อยนึงนะครับ <laughs> เฮ้ยแต่พูดถึงเนี่ยรถผมมันก็แรงอยู่นะร้อยหกสิบเนี่ย ถ้าเราจะไปแต่งเพิ่มเนี่ยมัน มันจะวิ่งถึงร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่าถ้าร้อยเจ็ดสิบนี่ก็ถือว่าแรงมากเลยนะครับ นี่ก็ร้อยหกสิบก็โอเคนะพูดถึงอะ โอเคแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็ขี่รถไปแบบชิวๆแล้วกันนะครับ เฮ้ยแต่ทางไหนวะเนี่ยโอเคลงข้างล่างครับ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนถึงที่ล้างแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับโอ้โหดูเลยคนมาล้างหินเต็มเลยว่ะทุกคน ไป จริงๆในรถมันเก็บอีกนะแต่เราไม่เก็บครับเราแค่มาลองทำครับว่า มันได้ยังไงบ้าง โอ้ได้เป็นเศษหินนะทุกคนไม่ได้อะไรเลยครับเฮ้ยมันไม่ได้อะไรเลยเหรอทุกคน อ๋อได้เพชรแล้วครับได้เพชรหนึ่งอันนะครับ อ๋อโอเคได้เป็นทองแดงผมว่ามันก็ได้ยากอยู่นะเนี่ยสองต่อหนึ่ง เราดูดีว่า ร้อยยี่สิบอันเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวล้างอีกสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนไว้เจอกันที่ตอนที่ผมล้างเสร็จแล้วกันนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูของนะครับว่า <laughs> ร้อยยี่สิบอันเนี่ยได้อะไรบ้างก็ได้ทองแดงมาเจ็ดนะครับแล้วก็ steel bar มาแปดเพชรสองก็ถือว่าโอเคนะเพชรสองเนี่ย ก็ตอนนี้ราคาเพชรมันอยู่ที่ พันแปดนะถ้าเราขายเลยเนี่ยเราจะได้ประมาณเท่าไหร่สามพันหกนะครับผมก็ ก็ถือว่าคุ้มนะสามพันหกถ้าเรา ไม่ไม่ใช้เพชรอะนะก็ได้ทองมาสองนะ อืมผมว่ามันก็ น่าจะทำหลายรอบอยู่นะครับประมาณสิบรอบอะผม ผมผมดูดูแล้วนะครับว่าถ้ามันใช้ทองแดงประมาณแปดสิบเนี่ย ผมว่าทำเหมืองประมาณสิบกว่ารอบเลยนะทุกคนนะ เออนะแล้วแต่งรถทีนึงนี่เราก็ต้องมาลงเหมืองนะทุกคน แต่วันเนี้ยเราจะเอาให้ได้นะครับทุกคนโอ้ยมันจะได้ไหมนะ ถ้าไม่ได้ก็ขออภัยนะทุกคนเพราะว่าผมทำสุดฝีมือแล้วครับทุกคนมัน โอ้ได้ทองแดงรอบละเจ็ดรอบละแปดถ้าได้รอบละสิบนี่ถือว่าโอเคนะอืมรอบรอบละเจ็ด แต่ก็ไม่แย่นะทุกคนมันรอบละเจ็ดรอบละแปดนะมันก็โอเคอยู่นะครับ แต่ มันไม่เหมาะกับผมว่ะเพราะว่าผมมันเป็นคนขี้เกียจเว้ยทุกคน <laughs> ผมเป็นคนขี้เกียจด้วยแต่ว่า เรามีจุดมุ่งหมายเว้ยว่าเราจะแต่งรถอะเราก็ต้องทำให้ได้เว้ยทุกคนเออ ถ้าเราไม่ทำมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมทุกคนเออเราก็ต้องทำเว้ยเพื่อเทอร์โบของเรา <laughs> อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปขุดอีก สักรอบแล้วกันนะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่เราจะไปขุดจนได้นะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมได้แล้วนะครับแล้วผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า <laughs> ผมเนี่ยทำไปกี่รอบนะครับโอ้โหแค่พูดแค่นี้ก็ ผมรู้สึกท้อแล้ววะทุกคนผมเหนื่อยวะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเราได้เพชรนี่คือเราก็ได้ตังค์นะทุกคน เพราะว่า ตอนนี้เพชรเราอาจจะ ยังไม่ได้เอาไปทำอะไรใช่ไหมแต่ แต่เก็บไว้ก็ดีนะ ผมว่ามันมันก็ได้ค่อนข้างยากอยู่นะ แต่เมื่อกี้ผมก็ล้างได้สองอันเลยก็ สามพันหกอ่ะทุกคน อืม แต่ถ้าทำงานรอบนึงเนี่ย เราได้เกือบสองหมื่นเลยนะทุกคน บางทีราคาขึ้นขึ้นราคาดีๆเนี่ยเราได้สองหมื่นเลยนะครับ อ่ะก็ตอนนี้ผมขอตัวขุดเหมืองให้ได้เทอร์โบก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันตอนที่ผมได้เทอร์โบแล้วกันนะครับผม เหนื่อย แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำงานทั้งหมดทั้งมวล เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรานั่งพักสักหน่อยก็แล้วกันนะ เราหาที่นั่งก่อนนะครับทุกคน <laughs> เอ่อไหนวะ sit chair sit chair ไหนวะ นี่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  โอเคตอนเนี้ย ผมไปทำมาทั้งหมดประมาณ หกรอบนะทุกคนก็ไม่นานนะของที่ผมได้ก็มีนี่ครับผมทองแดงหนึ่งร้อยได้มาหนึ่งร้อยสองนะครับ ตัดเหล็กเก้าผมไปแวะที่สุดท้ายนะ ก่อนที่เข้ามาเลเบลนะ ได้มาแปดสิบครับ แล้วก็อันนี้เศษเหล็ก อันนี้คือตัดรอบเดียวเลยนะครับ รอบเดียวไม่ได้วนไม่ได้อะไรนะครับ แค่รอบเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ได้ เพชรมาหกครับ ถือว่าโอเคนะ ทองสามสิบสี่ steel bar ได้มาแปดสิบสองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมทำทั้งหมดนี้หกรอบนะครับ ก็ <coughs> ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ชั่วโมงนิดๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตีของกันเลยนะครับ ที่ผมเล็งไว้คือเทอร์โบใช่ไหม
หนูมีเงินนิดเดียว
ทองยี่สิบ เฮ้ย steel bar มันใช้แค่สามสิบเองนี่หว่า อันนี้หกสิบโอ ผมก็ไปทำมาซะเยอะเลย โอเค เราทำกันเลยนะผม จริงๆเราทำแค่สี่ห้ารอบก็ได้นะ ประมาณสี่รอบก็น่าจะได้นะครับ อันนี้ผม ผมลืมนะครับว่ามันต้องใช้อะไรเท่าไหร่โอ้ย
What? What the fuck?
เอ้ยทุกคน มันมีแตกด้วยเหรอ ทุกคนมันมีแตกด้วยอ่ะ เฮ้ยทุกคนผมไม่รู้ว่ามันมีแตกเว้ย โอ้นึกว่ามันติดร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ทุกคนโอ้ แล้วที่ผมทำมานี่คืออะไรวะเนี่ยที่ผมมานั่งทำนั่งฟาร์มมานี่คืออะไรวะเนี่ย โอ้ โอเคก็ไม่เป็นไรนะทุกคน <laughs> ผมตลกตัวเองว่ะ โอ้ผมฝ่านั่งทำมาป่านนี้ผม ผมว่าผมไปทำเงินน่าจะได้เป็นแสนแล้วมั้งในป่านนี้ถ้าผมไปนั่งทำอ่ะนะ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรก็ ทำดีกว่าไม่ อ่าทำมาให้รู้นะครับว่ามันมีแตกนะครับจริงๆผมไม่ได้ถามคนไม่ได้ถามช่างนะว่าเออมันติดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเราจะได้รู้นะครับว่ามันแตกหรือไม่แตกเออ ก็มันมีแตกนะทุกคนถ้าใครอยู่ลัคกี้หรือว่าเพิ่งเข้ามาประเทศนี้ครับก็ มันมีแตกนะทุกคนโอ้ เศร้าเลยผมไปฟาร์มมาเนี่ยโอ้โห ตั้งห้าหกรอบนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับชั่วโมงกว่าๆนะครับ อาจจะไม่ถึงก็ได้นะเพราะผมเพราะว่าผมทำมาแป๊บเดียวนะผมก็ แอบซิงนิดๆนะครับ โอเคถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำ อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะทำแหละทำเรื่อยๆเลยแหละเพราะว่าผมอยากเล่น เมืองนี้ครับเห็นเขาว่าอาวุธมันจะเข้านะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตอนไหนหรือเปล่านี่แหละแต่เข้านะครับอาจจะเข้าเร็วๆเร็วๆนี้นะครับผมตอนนี้ก็มีแค่หมัดเปล่านะครับก็ see you again ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับผม